สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเคียงคู่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ โดยทรงตั้งพระราชหฤทัยในการสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
วันที่ 1 พฤษภาคมนับเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ด้วยเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าพิธีราชาภิเษกสมรสกับพลเอกหญิงสุธิดาวชิราลงกรณ์ ณ อยุธยา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชินีสุธิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์และเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 โดยสมบูรณ์ตามราชประเพณีเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาสมเด็จพระราชินีสุธิดาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีตามราชประเพณี นับจากวันนั้นทั้งสองพระองค์ทรงเคียงคู่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง ด้วยทรงตั้งมั่นในพระราชปณิธานที่จะสืบสานรักษาต่อยอดแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนของพสกนิกรทั่วทั้งประเทศ นอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินียังทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในด้านต่างๆขณะเดียวกันยังทรงปฏิบัติหน้าที่ถวายความปลอดภัยในฐานะราชองครักษ์ที่เข้มแข็งซึ่งทุกครั้งที่ทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆจะมีพสกนิกรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จจำนวนมากและต่างเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ ความงดงามในความรักของพระมิ่งขวัญทั้งสองพระองค์เฉกเช่นกับความงดงามของดอกเอเดลไวส์หรือราชินีแห่งเทือกเขาแอลป์ที่มีความหมายถึงรักแท้ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ดอกเอเดลไวส์ให้แก่มูลนิธิโครงการหลวงเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2562 เพื่อนำไปวิจัยและพัฒนาร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านพืช โดยนำต้นกล้าไปทดสอบปลูกเลี้ยงในพื้นที่ของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์พบว่าเจริญเติบโตและปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างดีสามารถส่งเสริมเป็นไม้เศรษฐกิจที่สร้างอาชีพแก่เกษตรกรได้ต่อไปเปรียบเสมือนความรักที่ทรงมีต่อประชาชน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ที่ทรงปฏิบัติเพื่อประชาชนมาอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งยืนยันได้ว่าทรงเป็นดั่งพระมิ่งขวัญที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชน ที่สำคัญทรงมุ่งสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริต่างๆไว้เป็นอย่างดีทั้งนี้เพื่อสร้างประโยชน์สุขให้กับปวงพสกนิกรสืบเนื่องตลอดไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลี วันนี้เวลา 17:22 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพรองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 สิริอายุ 78 ปี รองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีเกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2485 เป็นบุตรของนายกิมชุนแซ่อุ้ยกับนางทองแจ่มผู้สาลีสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนประชาบาลวัดตโนดโรงเรียนนครหลวงอุดมรัฐวิทยาและโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จากนั้นเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแอริโซนาสหรัฐอเมริกา ด้านการทำงานเริ่มรับราชการที่กองเศรษฐกิจการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากนั้นได้ไปเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงและได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญต่างๆอาทิ หัวหน้าภาควิชาเศรษฐศาสตร์การเกษตรผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมรองศาสตราจารย์บุญเสริมผู้สาลีเป็นผู้มีความรู้ด้านการขับร้องเพลงไทยและมีความสามารถในการเล่นซอทุกชนิด นอกจากนี้ยังเป็นบุคคลสำคัญช่วยอนุรักษ์ส่งเสริมงานด้านดนตรีไทยถ่ายทอดงานด้านเครื่องสายและทุ่มเทในการจัดงานดนตรีไทยอุดมศึกษามาโดยตลอด และเป็นที่ปรึกษาชมรมดนตรีไทยมหาวิทยาลัยรามคำแหงนาน 26 ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเดินทางไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเยี่ยมและให้กำลังใจตำรวจ3นายคือดาบตำรวจวิสิตบัวศรีดาบตำรวจธนงศักดิ์เจสาและดาบตำรวจเกษมบัวเทศซึ่งบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดข้างบ่อน้ำหมู่ที่8ตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา จากนั้นองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน 150 ชุดมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ค่ายรามคำแหง ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง ซึ่งปะทะกับกลุ่มก่อเหตุรุนแรงและวิสามัญคนร้าย 3 ราย จับกุมได้ 1 ราย เหตุเกิดในพื้นที่ตำบลบ้านนา อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 30 อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลา องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยและเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 250 ชุด โดยอำเภอบันนังสตาเกิดเหตุความไม่สงบถึง 3 ครั้งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม คือเหตุคนร้ายขว้างระเบิดหน้าป้อมยามที่ทำการโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลาง มีผู้บาดเจ็บ 4 ราย เหตุคนร้ายลอบวางระเบิดพื้นที่หน้าโรงเรียนบ้านเตาปูน บ้านเงาะกาโป มีผู้บาดเจ็บ 10 ราย และเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบันนังสตา มีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต 2 รายและบาดเจ็บ 2 ราย จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองยะลา เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งที่ 2 ของมูลนิธิพระดาบส เปิดสอนหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลการเกษตร ช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้า ใช้เวลาเรียนหลักสูตร 1 ปี และที่วัดรัตนานุภาพอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูประโชติรัตนานุรักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ เจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดี และพระสมุอัฐพรขุนอำไพอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดรัตนานุภาพ ซึ่งมรณภาพจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่วัด เหตุเกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2562 โดยพระครูประโชติรัตนานุรักษ์เป็นที่เลื่อมใสศรัทธา และเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ได้พัฒนาวัดและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในบ้านเกิด ตลอดจนเป็นพระธรรมทูตอาสา 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระนักพัฒนา พร้อมกันนี้องคมนตรียังได้ไปประชุมเพื่อรับฟังสรุปสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนใต้ที่ค่ายจุฬาภรณ์ด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ